ทุก Cameraman ทุกคน Speakerman ทุกคน TV Man ทุกคนรอผมด้วย เป็นครับ ว่าแต่คุณจะไปไหนเนี่ย โอ้จะพาพวกนายไปตายอ่ะ โอเคทุกคนผมขอสอนตัวครับ ล้อเล่นอ้าวเหรอ เดี๋ยวพาพวกนายไปบุกฐานสกิบิดี้นั่นก็เรียกว่าตายกันครับเฮ้ยนายก็ต้องมา นายมาจากอนาคตนี่นะ นายต้องเป็นตัวแบกด้วย แล้วคุณอยู่ข้างหน้าเหรอครับก็ฉันเป็นหัวหน้า Cameraman นะ แล้วคนที่อยู่ข้างคุณนี่คืออะไร ก็พวกหัวหน้า กลุ่มต่างๆทีวีแมน แล้วพวกกลุ่มต่างๆทีวีแมนสปิเกอร์แมนแล้วพวกเด็กแมนมาด้วยครับเด็กแมนเหรอ เขาไม่มาเขาบอกว่าติดธุระทำเทคโนโลยีต่างๆอ่ะอ๋อ ครับ แล้วเนี่ยเขาชื่ออะไรครับฉันชื่อว่าสปิเกอร์ ชื่อว่าสปิเกอร์แบ็กสปิเกอร์แบ็ก ไม่ใช่แบทแมนเหรอไม่สปิเกอร์แบ็กสปิเกอร์แบ็กไม่ใช่แบ็คคามาร่าแบ็คสปิเกอร์แมนที่อยู่ตรงนู้นนะ อ๋อเอ้าแล้วเธอเป็นหัวหน้ากลุ่มทีวีแมนเหรอใช่แล้วฉันมากับลูกน้องสองคนอะ อ๋อแล้วทีวีแมนกลุ่มเธอเขาไม่ว่างอะเขามัวแต่สร้างอะไรบางอย่างเขาฉันไม่บอกหรอกบอกใบ้แค่ว่าตัวเอ้าเหรอ อะไรวะ <laughs> โตค่ะเท่าไททันไหม ไม่อะแบบตัวอ๋อไม่เท่าไททัน อ้าวแล้วนายก็มาเด้อ แล้วนายเป็นอะไรซุ่มๆน่ะ ผมคิดถึง ผมคิดถึงบาวคาเมล่าครับ คาเมล่าบูไฟเออร์ เขาเป็นคนที่ช่วยผมไว้ตอนที่ผม กลัวตาย แต่เขาได้คาเมล่าแต่เขาต้องได้ตายแล้วผมคิดถึงมากครับ พาผมมาดูหัวเขาได้ไหมครับ หลังจบสงครามนี้ ไม่ได้อะ หัวเขาอยู่ที่ทะเลทรายใช่ไหมใช่ครับ ถ้าเดินไม่ไกลมากเท่าไหร่ผมเดียวครับ หัวเขาอะโดนระเบิดทิ้งไปแล้วฮะจริงเหรอใช่ไม่มีที่ระลึกแล้วไม่ อ๋อ ไปต่อไปต่อ ไม่ต้องไปละดูข้างหน้าเอ๊ะข้างหน้าอะไรอะ อ้าวพวกสกิปปี้ว่ะ <coughs> พวกนายจะเพแล้วฉันมีเทคโนโลยีของพวกนายแล้วไอ้เจ้าบูคอมลาไฟเออร์ ใช่ถ้านายขัดขืน นายจะโดนฉันชน เอ้ยอย่าพูดดูบ้านะเว้ย เดี๋ยวแกจะมีตัวเทพสองตัวแต่ก็มีไอ้ตัวกระจอกหนึ่งมา พวกเราก็มีตั้งเยอะ สวยไหวมาหนึ่งสองสาม พุ่งชน ยิงปืน มาทุกคนปุ้ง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  เล็งเบอร์นั่น เจ้านั่น มันยิงมาจน โอ้โห แล้วทุกคน ไม่ ไอประชากรหลายด้วยที่อยู่ตรงนี้สูญเสียไปกี่คนกูก็ไม่รู้ไม่ได้นับ เป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ด้วยก็น่าจะหลายคนอยู่แถมมี เผ่าอื่นๆมาเกี่ยวข้องด้วย แถมหัวหน้า ก็ต้องมาเกี่ยวข้องด้วย แถมหัวหน้าเผ่าอื่นๆก็ต้องมาตายจบชีวิตตรงนี้ เดี๋ยวโบสกิบดี้ฉันจะฆ่าพวกมันให้หมดมึงไม่ใช่เอเลเยเกอร์เว้ย ไม่ให้เหลือไม่ได้ตัวเดียว นี่ฉัน ทีวิวแมนก็ตายแล้วนี่ฉันจะไม่ตายฉันอยู่นี่ อ้าวยังไม่ตายเหรอใช่ แล้วสองคนนี้ลูกน้อง ลูกน้องฉันเองล่ะ เขาก็น่าจะตายแล้วแหละ อะไรกันอะ ตัวขาขึ้นห้องเพิ่นเหรอใช่ฉันคาดว่าน่าจะตายแล้วแหละเสียใจเลยนะ แล้วคอมลาวูแมนกับคิริโตะแล้วก็แบ็กสปิเกอร์วูแมนเอ้ยแบ็กสปิเกอร์วูแมนแหละแล้วก็แบ็กสปิเกอร์แมนล่ะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะตายหรือจะรอด แต่หัวหน้าทั้งสามเหรอไม่รู้เหมือนกันอ่ะ อ้าวชิบหายแล้ว ดูข้างหลังดูตรงนั้นสิไหนเฮ้ยหัวของหัวหน้ากลุ่มคาเมราแมน ไม่